Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow ครับ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Bluearchive นะครับผม โดยในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาบอกข้อมูลตัวละครในระดับ 1-2 ดาวนะครับ ที่น่าปั้นเอาไว้สำหรับลงด่าน PVE นั่นเองนะครับ แต่ก่อนจะพูดถึงตัวละครนั้นนะครับ ผมขอแนะนำข้อมูลเกี่ยวกับศัตรูคร่าวๆให้ฟังก่อนก็แล้วกันนะครับ เมื่อเรากดเข้าด่านไปแล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนมาดูตรงนี้หน่อยครับ ข้อมูลศัตรูครับนี่ครับ ตรงเนี้ยถือว่าสำคัญมากๆเลยนะครับ เราจะเห็นได้ว่าศัตรูทั้งหมดที่เราจะเจอในด่านนี้นะครับ จะเป็นสีแดงทั้งหมดนะครับผม และตัวที่สามารถลงด่านได้ดีนั้นนะครับ ก็ต้องเป็นพวกตัวละครสีแดงนะครับผม โดยเราสามารถดูจากความได้เปรียบเสียเปรียบตรงนี้ครับ นี่ครับตารางของมันนะครับ ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับศัตรูนะครับ ส่วนด้านบนตรงเนี้ยจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวละครของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดในด่านเนี้ยเนี่ยมันเป็นตัวละครสีแดงใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราเป็นตัวละครสีแดงด้วยเนี่ย มันก็จะยิงได้หนักขึ้นนั่นเองนะครับผม หลักการจำง่ายๆครับ ถ้าเกิดศัตรูเป็นสีไหนให้เอาสีนั้นลงครับ จะได้เปรียบมากที่สุดนะครับผม เมื่อเรารู้ข้อมูลของตัวศัตรูในด่านนั้นๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวละครของเรากันเลยดีกว่าว่าจะมีตัวอะไรบ้างนะครับที่สามารถปั้นไว้ลงด่าน PVE ได้นะครับผม ตัวแรกครับซึซึมิครับอยู่ในส่วนของ Striker นะครับประเภทการโจมตีสีแดงนะครับผม ulti เนี่ยนะครับจะสร้างความเสียหาย 389% นะครับของค่าพลังโจมตีให้กับศัตรูในรัศมีนะครับพูดง่ายๆก็คือไอตัวเนี้ยมันจะโยนระเบิดไปนะ skill พื้นฐานครับสร้างความเสียหาย 233% ของพลังโจมตีครับให้กับศัตรู 1 เป้าหมายทุกๆ 25 วินาทีฮะ skill ติดตัวครับเพิ่มค่าหลบหลีกได้ด้วยถึง 14% ครับและถ้าเกิดเราอัพเป็น 3 ดาวได้แล้วนะครับเราจะสามารถปลด skill รองได้นั่นเองนะครับสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 27.5% ของค่าพลังโจมตีนะครับเมื่อโจมตีศัตรูที่อยู่ในสถานะกดขี่นั่นเองนะครับข้อดีของตัวนี้นะครับผมจะมีสุดยอดทีเด็ดจาก ulti ของเขาเลยครับซึ่งสามารถสร้างความเสียหายให้กับศัตรูในบริเวณที่กว้างนั่นเองนะครับเหมาะกับการเคลียร์มอนที่อยู่แบบเป็นกลุ่มเยอะๆนั่นเองนะส่วนจุดอ่อนของตัวนี้เนี่ยมีเพียงอย่างเดียวเลยครับก็คือค่าสถานะต่างๆเนี่ยมันจะออกไปทางกลางๆครับและก็ไม่มีความชำนาญการต่อสู้บนพื้นที่ต่างๆด้วยแล้วยิ่งอยู่ในตำแหน่ง support นะครับทำให้ซึซึมิเนี่ยนะครับมีพลังการโจมตีที่ค่อนข้างจะน้อยไปนะครับผมตัวที่2ครับโคทามะอยู่ในส่วนของ special นะครับประเภทการโจมตีสีแดงนะฮะ skill ulti นะครับจะเพิ่มค่าพลังโจมตี 24.9% ให้กับฝ่ายเราในรัศมีนะครับเป็นระยะเวลา 30 วินาที skill พื้นฐานครับสร้างความเสียหาย 237% ของค่าพลังโจมตีครับให้กับศัตรู 1 เป้าหมายทุกๆ 30 วินาทีและยังลดค่าโจมตีได้ด้วยถึง 18.9% เป็นระยะเวลา 20 วินาทีฮะถ้าเกิดปลด 2 ดาวได้แล้วนะครับจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มค่าความแม่นยำ 14% ครับปลด 3 ดาวนะครับผมจะเพิ่มค่าพลังโจมตีให้กับฝ่ายเรา 99.1% นะครับข้อดีของเจ้าโคทามะนั้นนะครับเนื่องจากมันเป็นตัวละครสาย special นะครับอยู่แนวหลังของทีมหรือไม่ได้ลงสนามนั่นเองนะครับมันก็จะมีดีตรงในเรื่องของ skill buff เพิ่มพลังโจมตีนะครับผมเหมาะสำหรับทุกสถานการณ์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งลงด่าน PVE หรือจะลง PVP หรือบางทีเนี่ยเราอาจจะไปลงใช้ใน Raid Boss ก็ได้ด้วยนะครับแถมถ้าเกิดใครที่สามารถปลดเป็น3ดาวได้แล้วนะครับมันจะช่วยเพิ่มพลังการโจมตีให้กับเพื่อนของเรานะครับตลอดทั้งเกมได้ด้วยนะฮะตัวที่3ครับตัวเอกที่เราได้ฟรีมาจากตอนแรกเลยนะครับแล้วก็สามารถใช้ได้อย่างยาวๆด้วยสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับแนะนำว่าควรปลดดาวเป็นตัวแรกๆของเกมเลยนะครับอยู่ในส่วนของ striker ครับเป็น tanker ยืนอยู่ในแถวหน้านั่นเองนะครับประเภทการโจมตีสีแดงฮะ ulti นะครับสร้าง barrier ให้กับตัวเองนะครับ 190% ของค่าการรักษานะเป็นระยะเวลา 15 วินาทีครับ skill พื้นฐานครับสร้างความเสียหาย 317% ของค่าพลังโจมตีให้กับศัตรู1เป้าหมายทุกๆ 15 วินาทีฮะ skill ติดตัวครับเพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวเองครับ 14.7% ถ้าเกิดใครที่สามารถปลดเป็น 3 ดาวได้แล้วนะครับเมื่อกำบังตัวเนี่ยหรือหลบหลังบังเกอร์นั่นเองนะครับจะฟื้นฟู HP ให้กับตัวเองได้ด้วย 78.7% ของค่าการรักษานะซึ่ง skill นี้นะครับมี cooldown 10 วินาทีด้วยกันข้อดีของเจ้าตัวเนี่ยนะครับเป็นสุดยอดตัวชนเลยนะครับที่ได้ฟรีตั้งแต่เริ่มเกมแล้วก็สามารถใช้ได้อย่างยาวๆเลยนะครับด้วยความสามารถที่รอบด้านครับมีทั้งสร้างเกราะป้องกันได้ด้วยแล้วก็ฟื้นฟูเลือดตัวเองได้ด้วยแถมโจมตีศัตรูเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยทีเดียวครับส่วนในเรื่องของข้อเสียนะครับมีอยู่นิดหน่อยครับนั่นก็คือค่าพลังป้องกันเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยกว่าตัวละครสาย tanker ทั่วๆไปนะครับแต่ว่ามันเนี่ยก็ถูกทดแทนด้วย ulti ที่สามารถสร้าง barrier ได้แล้วก็ sub skill นะครับหรือ skill รองนั่นเองนะครับที่สามารถฟื้นฟูเลือดตัวเองได้ด้วยนะครับผมตัวต่อมาครับอาคาริอยู่ในส่วนของ striker ครับประเภทการโจมตีสีแดงครับผม ulti นะครับสร้างความเสียหาย 392% ของค่าพลังโจมตีให้กับศัตรูในรัศมีครับก็คือปาระเบิดไปนั่นเองนะครับ skill พื้นฐานครับเมื่อโจมตีทั่วไปเนี่ยมีโอกาส 10% ที่จะเพิ่มค่าพลังโจมตี 38.7% ครับเป็นระยะเวลา 20 วินาที skill เนี้ยนะครับมี cooldown 15 วินาทีด้วยกันฮะ skill ติดตัวครับเพิ่ม HP ได้ด้วย 14% ซึ่งรู้สึกว่าเจ้าตัวเนี้ยเป็นตัวละครในระดับ 2 ดาวนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับถ้าใครที่สามารถปลดเป็น 3 ดาวได้แล้วนะครับเมื่อโจมตีทั่วไปเนี่ยมีโอกาส 10% ที่จะเพิ่มพลังโจมตีได้ด้วย 34.4% ครับเป็นระยะเวลา 26 วินาที skill นี้นะครับมี cooldown 18 วินาทีฮะซึ่งข้อดีของเจ้าตัวนี้นะครับสามารถทำความเสียหายได้เยอะและหนักหน่วงด้วย skill ulti นั่นเองนะครับ damage รุนแรงมากเหมาะกับการเคลียร์ศัตรูที่แบบอยู่รวมกันเป็นกลุ่มหรือที่มีจำนวนแบบเยอะๆนั่นเองนะครับอีกทั้งเนี่ยมันยังมี skill ที่แบบว่าเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองได้ด้วยส่วน จุดด้อยของเจ้าตัวนี้นะครับมีเรื่องเดียวครับผมคือค่าป้องกันเนี่ยต่ำครับฉะนั้นเมื่อเวลาเจ้าตัวนี้ไปลงด่านนะครับควรที่จะคอยฮิวให้ดีเลยนะครับผมตัวต่อมาครับโคโทริอยู่ในส่วนของ Striker ครับประเภทการโจมตีสีเหลืองนะฮะ ulti ของเขานะครับสร้าง barrier 175% ของค่ารักษาให้กับฝ่ายเรา 4 เป้าหมายครับในรัศมี skill พื้นฐานครับสร้างความเสียหาย 269% ของค่าพลังโจมตีโดยจะโจมตีศัตรูเนี่ยเป็นรูปแบบทรงกลวยนะครับหรือรูปแบบกระจายนั่นเองนะฮะทุกๆ 35 วินาทีถ้าใครปลด 2 ดาวได้แล้วนะครับเพิ่มอัตราความเสียหายคิเข้าไปอีกครับ 14% ปลด 3 ดาวนะครับเมื่อกำจัดศัตรูได้แล้วเนี่ยจะเพิ่มอัตราความเสียหายขึ้นไปอีกครับ 20.1% เป็นระยะเวลา 30 วินาทีนะครับข้อดีของเจ้าตัวนี้นะครับมีความสามารถทั้งการสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมแล้วก็สร้างความเสียหายเนี่ยได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับโดยเฉพาะ ulti skill นะครับที่จะเป็นการตั้งกล่องให้เพื่อนได้เก็บเกราะนะครับเพื่อดูดซับความเสียหายได้นั่นเองนะครับและก็ยังเพิ่มความแรง critical ให้กับตัวเองได้ค่อนข้างเยอะเมื่อยิงศัตรูได้นั่นเองนะครับจึงสามารถนำไปลงด่าน PVE ได้นะครับหรือแม้กระทั่ง raid boss เนี่ยก็สามารถลงได้ด้วยนะครับส่วนจุดด้อยของเจ้าตัวนี้นะครับถ้าเกิดเราไปเจอศัตรูเยอะๆที่มาลุมเจ้าตัวนี้เนี่ยจะไม่สามารถรับมือได้เว้นแต่ว่าถ้าเกิด skill พื้นฐานทำงานเนี่ยนะครับมันก็พอที่จะเคลียร์เป้าหมายได้บ้างนะครับตัวต่อมาครับโยชิมิอยู่ในส่วนของ special ครับประเภทการโจมตีสีเหลืองนะฮะ ulti ของเขานะครับสร้างความเสียหาย 220% ของค่าพลังโจมตีให้กับศัตรูในรัศมีครับและสามารถทำให้หมดสติได้ด้วยเป็นระยะเวลา 2.2 วินาทีครับ skill พื้นฐานครับสร้างความเสียหาย 191% ของค่าพลังโจมตีให้กับศัตรูในรัศมีทุกๆ 25 วินาทีถ้าเกิดใครที่สามารถปลดเป็น 2 ดาวได้แล้วนะครับเพิ่มค่าคริได้ด้วย 14% ปลด 3 ดาวนะครับเพิ่มประสิทธิภาพกดขี่ของฝ่ายเรานะครับ 9.1% นะครับข้อดีของเจ้าตัวนี้นะครับมี ulti ที่แบบว่าใช้ได้อย่างสารพัดประโยชน์เลยนะครับสามารถกำจัดศัตรูที่แบบเป็นวงกว้างได้นะครับเคลียร์มอนได้เยอะถึงแม้ว่า damage เนี่ยจะไม่ได้สูงมากนักนะครับแต่ก็ยังสามารถทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun ได้ด้วยเป็นเวลานานเหมือนกันนะครับเหมาะสำหรับใช้ขัดขวางการโจมตีของศัตรูได้นะครับสามารถนำไปลงด่าน PVE แล้วก็ raid boss ได้ด้วยนะครับเจ้าตัวนี้ส่วนข้อด้อยนะครับเนื่องด้วยมันเป็นตัวละครในระดับ 1 ดาวนะครับการโจมตีเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเบาไปสักหน่อยครับนอกเหนือจากนี้แล้วนะครับก็แทบที่จะไม่มีจุดอ่อนอะไรเลยนะฮะเรียกได้ว่าเป็นตัวละครในระดับ 1 ดาวที่น่าใช้มากนะครับ stun ได้ด้วยตัวต่อมาครับอาคาเนะอยู่ในส่วนของ Striker ครับประเภทการโจมตีสีเหลือง ulti ของเขานะครับสร้างความเสียหาย 547% ของค่าพลังโจมตีให้กับศัตรู 1 เป้าหมายครับพร้อมทั้งลดค่าป้องกันได้ด้วย 29% เป็นระยะเวลา 30 วินาทีครับ skill พื้นฐานฮะสร้างความเสียหาย 396%ของค่าพลังโจมตีให้กับศัตรู1เป้าหมายทุกๆ 40 วินาทีครับ skill ติดตัวฮะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ 14%ถ้าเกิดใครที่สามารถปลด 3 ดาวได้แล้วนะครับเมื่อโจมตีเนี่ยมีโอกาส 10% ที่จะลดค่าหลบหลีก 6.7% ครับเป็นระยะเวลา 30 วินาที skill นี้มี cooldown 5 วินาทีนะครับข้อดีของเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับมี ulti ที่ยิงได้แบบรุนแรงมากเลยนะครับพร้อมทั้งลดเกราะศัตรูได้อีกด้วยเหมาะสำหรับเอาไว้ลง raid boss อย่างมากเลยครับส่วนข้อด้อยนะครับเนื่องด้วยอาคาเนะเนี่ยเขาใช้อาวุธที่เป็นปืนพกครับทำให้ค่า DPS ต่ำนะครับและก็ถูกโจมตีได้ง่ายเพราะว่าเจ้าอาคาเนะเนี่ยมันยืนอยู่ในตำแหน่ง middle หรือยืนในส่วนกลางของทีมนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดเรามีตัว heal ที่ดีนั้นนะครับก็จะสามารถแก้ปัญหานี้ได้นะครับผมตัวต่อมาครับซึบากิในระดับ 2 ดาวครับอยู่ในส่วนของ striker ตำแหน่ง tanker ยืนอยู่ด้านหน้าของทีมเลยนะครับประเภทการโจมตีสีเหลือง ulti ของเขานะครับเพิ่มค่าป้องกัน 32.3% เป็นระยะเวลา 30 วินาทีครับและก็ยังสามารถยั่วยุศัตรูในรัศมีได้ด้วยเป็นระยะเวลา 4.7 วินาทีครับ skill พื้นฐานครับเมื่อ HP ของเขาเนี่ยต่ำกว่า 30% จะสามารถฟื้นฟู HP 366% ของค่าการรักษาซึ่งสามารถใช้ได้ 1 ครั้งต่อการลงด่านนะครับ skill ติดตัวนะครับเพิ่มค่าป้องกัน 15.4% ครับส่วนถ้าเกิดใครที่สามารถปลดเป็น 3 ดาวได้แล้วนะครับสามารถลดความเสียหายที่ได้รับขณะ reload กระสุนได้ด้วย 25.2% ครับข้อดีของเจ้าตัวนี้เลยนะครับเป็นสุดยอดสาย tanker ที่ดีที่สุดในเกมแล้วนะครับซึ่งมันเกิดมาเพื่อป้องกัน skill ต่างๆนะครับอีกทั้งยังสามารถยั่วยุศัตรูหลายตัวได้พร้อมกันอีกด้วยนะครับหรือใช้ในการขัดการโจมตีได้ด้วยจึงเหมาะแก่การนำไปลงด่าน PVE PVP หรือแม้กระทั่ง raid boss เนี่ยซึบากิก็ไปได้หมดนะครับเป็นตัวที่ผมแนะนำว่าควรอัพดาวนะครับถ้าเกิดใครเพิ่งได้มานะครับส่วนข้อด้อยของเจ้าตัวนี้นะครับถึงจะเป็นสุดยอด tanker ก็จริงนะครับแต่ว่าการโจมตีของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำมากๆเลยนะครับถ้าหากทีมเราเนี่ยตายหมดแล้วแล้วเหลือเจ้าตัวเนี่ยตัวเดียวนะครับมันก็แทบที่จะตอบโต้อะไรไม่ได้เลยนะครับตัวต่อมาครับอาซึนะอยู่ในส่วนของ striker ประเภทการโจมตีสีฟ้าครับ ulti ของเขานะครับเพิ่มค่าหลบหลีก 43.4% ขณะที่เราใช้ skill นะครับแล้วก็ยังมีเพิ่มความเร็วการโจมตีได้ด้วย 30.2% เป็นระยะเวลา 30 วินาทีครับ skill พื้นฐานฮะสร้างความเสียหาย 219% ของค่าพลังโจมตีให้กับศัตรู 1 เป้าหมายทุกๆ 20 วินาทีครับถ้าปลด 2 ดาวนะครับเพิ่มอัตราความเสียหาย cri 14% ครับปลด 3 ดาวได้แล้วเมื่อเราใช้ skill ulti เนี่ยจะเพิ่มความเร็วการโจมตี 20.1% เป็นระยะเวลา 30 วินาทีนะฮะข้อดีของเจ้าตัวเนี้ยนะครับมีค่า ความเร็วในการโจมตีสูงที่สุดในเกมแล้วนะครับซึ่งสูงกว่าตัวละคร 3 ดาวอีกด้วยนะถ้าเกิดเราไปเจอศัตรูแบบตัวต่อตัวเนี่ยจะสามารถจัดการได้รวดเร็วมากแถม ulti ของเจ้าตัวเนี้ยมีประโยชน์ในการหลบการโจมตีของศัตรูขนาดใหญ่หรือแม้กระทั่งบอสที่มีการ skill แบบไล่การโจมตีนั่นเองนะฮะส่วนจุดด้อยนะครับมันเป็นตัวละครที่บอบบางมากและก็ยังเจ็บตัวได้ง่ายมากอีกด้วยหากทีมเราเนี่ยไม่มีตัวที่แบบ healer ดีๆนะครับเจ้าตัวเนี้ยก็มีสิทธิ์ที่จะตายก่อนเพื่อนได้เลยนะครับตัวต่อมาครับเซรินะอยู่ในส่วนของ special ครับประเภทการโจมตีสีฟ้าครับ ulti ฟื้นฟู HP 120% ครับของค่าการรักษาให้กับฝ่ายเรา 1 เป้าหมายในรัศมี skill พื้นฐานครับฟื้นฟู HP 98.7% ของค่าการรักษาให้กับฝ่ายเรา 1 เป้าหมายทุกๆ 35 วินาที skill ติดตัวครับเพิ่มค่ารักษา 15.4% ถ้าใครปลด 3 ดาวได้แล้วนะครับเพิ่มต้านทานกดขี่ของฝ่ายเราได้ด้วย 9.1% ครับข้อดีของเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นตัว heal ที่น่าใช้ที่สุดในเกมแล้วครับด้วย ulti ของเขาเนี่ยสามารถ heal ให้ใครก็ได้นะครับและที่สำคัญเลยนะครับใช้คอร์สแค่ 2 เท่านั้นทำให้สามารถ heal ได้อย่างเรื่อยๆนั่นเองนะครับอีกทั้งยังมี skill พื้นฐานนะครับที่สามารถ heal ได้แบบอัตโนมัติได้อีกด้วยตัวต่อมาครับชิเซะอยู่ในส่วนของ striker ประเภทการโจมตีสีฟ้าครับ ulti ของเขาครับสร้างความเสียหายต่อเนื่อง 56% ของค่าพลังโจมตีให้กับศัตรูที่อยู่ในรัศมีเป็นระยะเวลา 10 วินาทีด้วยกันฮะ skill พื้นฐานครับสร้างความเสียหาย 219% ของค่าพลังโจมตีให้กับศัตรูในรัศมีทุกๆ 25 วินาทีฮะ skill ติดตัวครับเพิ่มค่าพลังโจมตี 14% ถ้าใครปลด 3 ดาวได้แล้วนะครับเมื่อโจมตีทั่วไปเนี่ยมีโอกาส 10% ที่จะสร้างความเสียหายเผาไหม้อย่างต่อเนื่อง 53.7% ของค่าพลังโจมตีเป็นระยะเวลา 20 วินาทีซึ่ง skill นี้นะครับมี cooldown 5 วินาทีนะฮะข้อดีของเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับมี skill ที่สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างแล้วก็รุนแรงนะครับแถมยังติดสถานะเผาไหม้ได้อย่างต่อเนื่องอีกด้วยจึงเหมาะแก่การนำไปลงด่าน PVE นั่นเองนะครับส่วนจุดด้อยนะครับเนื่องจากว่าเจ้าชิเซะเนี่ยใช้อาวุธเป็นเครื่องยิงลูกระเบิดนะครับทำให้การโจมตีของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะช้าถ้าคิดที่จะหวังผลจากการสร้างความเสียหายนะครับต้องอาศัยการโจมตีแบบ skill เท่านั้นนะครับและนี่ก็คือตัวละครในระดับ 1-2 ดาวที่น่าปั้นนะครับบางตัวเนี่ยสามารถนำไปลงได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นด่าน PVE PVP หรือแม้กระทั่ง raid boss นะครับผมเชื่อว่าบางคนเนี่ยมองข้ามตัวละครเหล่านี้ไปนะครับเพราะว่ามันมีดาวน้อยนั่นเองนะฮะก็เลยไม่ได้ใช้งานโดยในคลิปนี้นะครับผมก็เลยแนะนำตัวดาวต่ำมาให้เลือกลองใช้งานดูนะครับสุดท้ายนี้นะฮะถ้าเกิดใครที่ปั้นตัวละครพวกนี้อยู่แล้วนะครับก็สามารถเม้นมาบอกกันได้นะว่าปั้นแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างถูกใจพวกนายหรือเปล่านะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะสวัสดีครับไปละ